นี่ครับ เมือกอยู่ในนี้เต็มเลย วันนี้จะมาบอกวิธีการน้ำของแอร์ แต่ว่าผมทดลองแล้วเอาเอาน้ำเอาน้ำสอด เพื่อดันเข้าไปอ่ะพอดีมันบ้านผมมันสูงมาก เนี่ยนู่นเนี่ย พอมันสูงมากเนี่ยน้ำไปไม่ก็เลยเปลี่ยนวิธีการ ก็เลยคราวนี้มา ใช้นี่ครับ อุปกรณ์ก็ เครื่องดูดฝุ่นครับ ข้อต่อของเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็มีท่อ ท่อฮะท่อร้อยสายไฟเลยแหละแล้วก็มีข้องอตัวหนึ่งที่จะไปเสียบด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปทำกัน ก่อนอื่นก็เสียบ แต่ว่าข้อต่อของผมอ่ะผม มีเป็นข้อต่อตัวไอ้ ร้อยท่อธรรมดานะฮะ ท่อสายไฟที่เป็นแบบ ตัวมันใหญ่อะคนละขนาดกับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ ผมไม่แน่ใจนะ เอาขนาดที่มันแน่นๆนะฮะ ขนาดที่มันสามารถถ้าที่บ้านมีนะ เข้ากับตัว เครื่องดูดฝุ่นนี้ได้นะฮะ โอเค เราไปทำ เราต่อกันก่อน พอต่อเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นเสียบเข้าไปครับ พอเห็นว่าน้ำเริ่มไหลมาใช่ไหมฮะนี่ไหลละ ให้หยุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่อง เครื่องดูดฝุ่นจะเสียเปล่าๆ นี่ครับวิธีการง่ายๆ ผมทำอันนี้รอบที่สองฮะ เมื่อก็ออกมารอบแรกเต็มไปหมดละ โอเคไงฝากกดติดตามวิธีนี้ด้วยนะฮะ ผมว่ามันง่ายๆดี ไม่ต้องจ้างช่างมา ขอบคุณครับ